กิจกรรมเฉลิมฉลองถูกจัดขึ้นในหมู่บ้านเอเชียนเกมส์หางโจว 2022 เพื่อร่วมนับถอยหลัง 200 วัน สู่มหกรรมการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่ นี่เป็นงานใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่หมู่บ้านเอเชียนเกมส์ในเมืองหางโจว เมืองหลวงของมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีน หลังจากก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ ในงานนี้มีตัวแทนจากทุกสาขาอาชีพในหางโจวมาร่วมงาน แสดงถึงการมีส่วนร่วมและความพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเอเชียนเกมส์ เอเชียนเกมส์ 2022 จะจัดขึ้นในวันที่ 23 กันยายนนี้ เลื่อนจากเดิมที่กำหนดจัดแข่งขันระหว่างวันที่ 10 ถึง 25 กันยายนปีที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 และล่าสุดสถานที่จัดการแข่งขันทั้ง 56 แห่งสำหรับเอเชียนเกมส์และเอเชียนพาราเกมส์พร้อมแล้วสำหรับการแข่งขัน โดยในจำนวนนี้มีสถานที่จัดแข่งขัน 12 แห่งที่สร้างขึ้นใหม่ สถานที่จัดการแข่งขันบางแห่งมีการทดสอบความพร้อมและเปิดให้สาธารณชนเข้าชมตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา